เปิดแล้วทางคู่รถไฟสายใต้พร้อมปรับเปลี่ยนกำหนดเวลาเดินรถใหม่ย่นเวลาได้อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเริ่มวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ วันนี้เราก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับทางรถไฟสายใต้ค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ การรถไฟก็ได้เปิดการเดินรถแบบสองทิศทางสวนกันไปมาได้นะคะ ก็คือเปิดใช้ทางคู่นั่นเองค่ะ โดยจะเปิดใช้ทางคู่เพิ่มเติมอีกเป็นระยะทางประมาณ สามร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ เริ่มจากสถานีบ้านคูบัว จังหวัดราชบุรี สถานีบางเข็ม สถานีเพชรบุรี สถานีหนองไม้เหลือง สถานีชะอำ สถานีหัวหิน สถานีสวนสนปฏิพัฒน์ สถานีปราณบุรี สถานีสามร้อยยอด สถานีกุยบุรี สถานีทุ่งมะเม่า สถานีประจวบคีรีขันธ์ สถานีวังด้วน สถานีทับสแก สถานีบ้านกรูด สถานีบางสะพานใหญ่ สถานีบางสะพานน้อย สถานีเขาชัยราช สถานีคลองวังช้าง ปลายทางสถานีสะพี จังหวัดชุมพร แหม่ น่าเสียดายนะคะ อีกสองสถานีเนี่ยก็จะถึงสถานีรถไฟชุมพรแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นทางคู่ที่สถานีรถไฟชุมพรนะคะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จแล้วดี จึงเปิดการเดินรถแบบสองทิศทาง สวนกันไปมาได้แค่สถานีรถไฟสะพลีค่ะ และผลจากการเปิดเดินรถไฟทางคู่สายใต้ยาวไปจนถึงสถานีสะพลีนี้ทำให้ขบวนรถไม่ต้องรอหลีกรอสวนทางกันค่ะ ขบวนรถทำเวลาได้ดีขึ้นย่นเวลาได้อีกหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที ทางการรถไฟจึงปรับเปลี่ยนกำหนดเวลาเดินรถใหม่ค่ะ เริ่มใช้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไปค่ะ นี่ก็เป็นตารางกำหนดเวลาเดินรถใหม่ของทางรถไฟสายใต้นะคะ ที่เริ่มใช้วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่สถานีชะอำนะคะ เราจะรอขบวนนะคะ รถธรรมดาที่ สองห้าห้า นะคะธนบุรีหลังสวนค่ะ
แหม่พอเปิดทางคู่รถไฟสายใต้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่ารถไฟเนี่ยจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ
โอ้โห จะมีที่นั่งไหมเนี่ย ทุกคน มีแต่คนแบบจะรอขึ้นนะคะ โอ้โห เดินตามรถอยู่ อุ้ย โอ้โห
นิกเกิ้ล
สวัสดีค่ะ
ของลงให้นายนะ ครับผม
ขึ้นรถ
มาลุ้นกันครับมาลุ้นเลย
พระทั้งนั้นเลยอ่ะ
ผู้โดยสารนี่ก็เยอะแยะเลยนะคะที่นั่งมากับขบวนสองห้าห้าเนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันบนขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนั่งไปที่สถานีรถไฟหัวหินค่ะ ในโครงการรถไฟทางคู่เนี่ยก็เป็นชานชาลายกสูงหมดแล้วนะคะ รถล่องเนี่ยก็จะวิ่งทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็คือฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนรถขึ้นเนี่ยก็จะวิ่งฝั่งทางขวามือค่ะ ก็คือฝั่งทางทิศตะวันตกค่ะ
เดี๋ยวลองนั่งสองห้าสี่ต่อแล้วกันนะ ใช่ไหม
ที่เรานั่งเนี่ยก็เป็นรถธรรมดาชั้นสามพัดลมนะคะ ทางรถไฟทางคู่ใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะวิ่งได้เร็วและไหลลื่นดีจริงๆเลยนะคะ เสียงล้อกระทบรางเนี่ยที่ดังชึกชักชึกชักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรางที่ไม่มีรอยต่อนะคะ ถูกเชื่อมติดกันตลอดเส้นทางค่ะ สลับมาดูฝั่งตะวันออกกันบ้างนะคะ สองข้างทางรถไฟนะคะ จากชะอำไปหัวหินเนี่ยดูเตียนสะอาดตาดีจริงๆเลยค่ะทุกคน จุดตัดรถไฟตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีถนนตัดผ่านแล้วนะคะ น่าจะสร้างเป็นถนนยกระดับข้ามทางรถไฟไปเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
สถานีอะไรอ่ะ สถานีรถไฟ ห้วยทรายเหนือ
โอ้โห สถานีรถไฟห้วยทรายเหนือนี่ทำไมใหญ่จังเลยคะเนี่ย หวังว่าค่าตั๋วเนี่ยคงจะคุ้มกับค่าน้ำค่าไฟนะคะ
เออนั่งรถไฟอยู่นะคะ เออ อันนี้นะเอานิกเกิ้ลนิกเกิ้ลไม่เห็นหน้าค่ะ อ๋อ
นี่ก็เป็นสถานีรถไฟห้วยทรายใต้นะคะ
สถานีรถไฟ
ฝั่งตัวอาคารสถานีเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ห้วยทรายใต้ใช่ไหมคะ
ที่นี่ก็ใหญ่โตเหมือนสถานีรถไฟห้วยทรายเหนือเลยนะคะ
ใช่ไหม สถานีอยู่ฝั่งนี้
ต่อจากนี้ก็จะเจอกับอุโมงค์บ่อฝ้ายนะคะ เป็นอุโมงค์รถไฟที่รอดรันเวย์ของสนามบินหัวหินนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าขบวนสองห้านี้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะคะ ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟ อ่า หัวหินนะคะ ตอนนี้ผ่าน เริ่มผ่านเมืองแล้วอะ โรงพยาบาลหัวหิน ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลนะคะ ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะว่าจะครบหรือเปล่านะคะ ขบวนสองห้าจะได้ขึ้นทางยกระดับ เลี่ยงเมืองหรือเปล่า ไม่ใช่ทางยกระดับ ใหม่ทางยกระดับ
ทางขวามือที่เป็นกระบะปูนก็เป็นทางรถไฟยกระดับที่จะขึ้นไปสถานีรถไฟหัวหินหลังใหม่นะคะ ขบวน สองห้าห้า ที่เรานั่งอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นขบวนสุดท้ายค่ะ ที่จะได้วิ่งบนทางรถไฟภาคพื้นดิน เพื่อที่จะไปจอดที่สถานีรถไฟหัวหินหลังเก่าค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
และนี่ก็เป็นภาพมุมสูงของทางรถไฟยกระดับนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ